หัวใจของแม่ จากคุณเดบบี้ ไวเซล เมืองเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา พระคริสตธรรมคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่8ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย หลายปีมาแล้วตอนที่ฉันตั้งครรภ์ลูกคนที่สี่ได้7 เดือน เราต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่น ลูกสาวของดิฉันคลอดก่อนวันคริสต์มาส1 สัปดาห์ ในสถานที่ห่างไกลจากญาติมิตรและแพทย์ที่ไว้ใจได้ เพราะได้ศึกษาพระคัมภีร์ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จปีนั้นมาแล้ว ฉันจึงคิดว่าเข้าใจสถานการณ์ของนางมารีดี ฉันเองก็ตั้งครรภ์โดยไม่คาดคิดเหมือนท่านเพียงแต่ไม่สงสัยว่าใครเป็นพ่อเด็ก ฉันเดินทางโดยรถยนต์ไปอยู่ที่เมืองใหม่อย่างราบรื่น และรู้ว่าลูกจะเกิดในโรงพยาบาลที่สะอาด และแพทย์ที่นั่นผ่านการรักษาโรค และเคยทำคลอดมามากแล้ว แต่ก็ยังอดวิตกและหวาดกลัวเรื่องการย้ายที่อยู่ใหม่ และเวลาคลอดที่ใกล้เข้ามามากแล้ว จึงสงสัยว่านางมารีที่พระชนมายุยังน้อยทรงคิดอะไรและกลัวอะไรบ้าง และตั้งคำถามเกี่ยวกับกำหนดเวลาของพระเจ้าหรือไม่ แต่ทั้งหมดที่ได้เห็นจากพระคัมภีร์ก็คือเธอวางใจในพระเจ้าที่สุด จึงได้บอกกับทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้าเป็นทาสีของพระเป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน จากพระธรรมลูกาบทที่1ข้อที่38 พระคัมภีร์สอนว่าเราไม่อาจคาดหวังได้ว่าจะเข้าใจพระปัญญาของพระเจ้าได้ทุกครั้งไป ดูอิสยาห์บทที่55ข้อที่9ถึงอย่างนั้นเราก็สามารถได้รับแรงบันดาลใจจากความเชื่อและวางใจในพระเจ้าอย่างลึกซึ้งของนางมารี พระเจ้าข้าเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายยอมให้ความวิตกและความกลัวครอบงำจิตใจ โปรดช่วยให้ข้าพระองค์เชื่อวางใจและซาบซึ้งในความรักอันน่าอัศจรรย์ของพระองค์ ทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด วันนี้ถ้าพบการท้าทายข้าพเจ้าจะแสดงความเชื่อไม่แปรเปลี่ยนของมารีให้ปรากฏ เป้าหมายของคำอธิษฐาน สตรีที่มีลูกแทรกระหว่างตั้งครรภ์